สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มธุรกิจเฉาก๊วยป่ะครับ ชื่อและแนวคิดของธุรกิจนะครับ ชื่อธุรกิจของเราคือเฉาก๊วยป่ะคอนเซ็ปต์ของเราเป็นเฉาก๊วยต้นตำรับจากเบตงสำหรับคนที่ต้องการลิ้มลอง เน้นทานง่ายและสะดวกต่อการเดินทาง ไม่ต้องเดินทางไกลถึงอำเภอเบตงครับ ปัญหาในตลาดและโอกาสทางธุรกิจนะครับ ผู้คนมากมายต้องการที่จะลิ้มลองเฉาก๊วยเบตง แต่อำเภอเบตงตั้งอยู่บนเขา และเส้นทางคดเคี้ยวทำให้ยากต่อการเดินทาง จึงเป็นโอกาสในการเปิดธุรกิจของเรานะครับ โดยการเปิดธุรกิจใหม่นอกอำเภอเบตง เพื่อให้ง่ายต่อการเดินทาง ขายออนไลน์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และมีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ
แผนการตลาดและกลยุทธ์นะครับ ให้โปรโมชั่นนะครับ ให้ส่วนลดสำหรับลูกค้าใหม่ แล้วก็จัดโปรโมชั่น 10 ฟรี 1นะครับ แล้วก็การตลาดออนไลน์ก็คือมีโซเชียลมีเดียในการขายใน Facebook และ Instagram ครับ แล้วก็เปิดตะกร้าใน TikTok Shop ครับ
การคาดการณ์ทางการเงิน 1. ต้นทุนเริ่มต้น การเช่าพื้นที่และตกแต่ง 10,000 บาท อุปกรณ์ทำครัวอีก 10,000 บาท ค่าใช้จ่ายการตลาดอีก 10,000 บาท 2. คาดการณ์รายได้ รายได้เฉลี่ยต่อเดือน 20,000 ถึง 45,000 บาท คืนทุนภายใน 5-10 เดือนครับ
และบริการเมนู signature เฉาก๊วยโบราณเบตงนะครับ บริการเสริมจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ระยะเวลาในการจัดเก็บหากอยู่ในอุณหภูมิปกติมีอายุ 1 สัปดาห์ แต่หากเก็บไว้ในตู้เย็นมีอายุ 1 เดือนขึ้นไปนะครับ
การวิเคราะห์ตลาดนะครับ กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษา และคนวัยทำงานอายุตั้งแต่ 25-35 ปีนะครับ และในอนาคตเราจะขยับกลุ่มเป้าหมายครับ
ให้ไกล
ให้กลายเป็นทุกเพศทุกวัยนะครับ
ธุรกิจเฉาก๊วยป่ะของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ